เตรียมรับแรงกระแทก ชูวิทย์เผยข้อมูลใหม่ว่าที่นายกก่อเกิดความเสียหายราวกับสึนามิ หลังจากที่พรรคเพื่อไทยเตรียมเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล หลังรวมเสียงโหวตได้ สามร้อยสิบห้า เสียง พร้อมดันนายเชษฐาทวีสินแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยนั่งเก้าอี้นายก ในการโหวตนายกรอบที่สาม ที่ใกล้จะถึงนี้ แถมยังมีสัญญาณจากสวหลายคนที่พร้อมสนับสนุนให้อีกด้วย จนมีการแฉโฉมหน้าครม.เพื่อไทยหนึ่งแล้วตามโลกออนไลน์แต่นั่นจะเป็นไปได้หรือไม่เมื่อนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ออกมาเคลื่อนไหวทีไรก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่เขาพูดมักจะถูกตลอด ได้ออกมาแฉนายกตัวสูงเรื่องที่ดินแสนสิริจนมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น แต่นายชูวิทย์ก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดเพราะล่าสุดได้โพสต์เฟซบุ๊กน่าสนใจอีกแล้ว โดยนายชูวิทย์ระบุว่าแฉเพื่อชาติ อี พี สอง ปั่น บวม ตัดตอนวันอังคารหน้าจะมีการแถลงข่าวเปิดเผยพร้อมหลักฐานเอกสาร โดยผมจะนำข้อมูลเชื่อมโยงให้เห็นว่าพฤติการของว่าที่นายกตัวสูงๆมีเล่ห์เหลี่ยมของนายทุนอย่างไร ให้สังคมได้ตัดสินเอง ข้อมูลที่มีหลักฐานวิธีการที่น่าเคลือบแคลงสงสัย ผิดทั้งกฎหมายจริยธรรมและธรรมาภิบาล มาให้สาธารณชนได้เห็นแต่เกริ่นไว้ว่าการขยายผลในเรื่องใหม่ตอนนี้จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อตลาดหลักทรัพย์ บริษัทมหาชนเป็นวงกว้างรุนแรงดังสึนามิ เป็นการโกงผู้ถือหุ้นเช่นเดียวกับคนกินฉี่ เพียงแต่ซับซ้อนกว่าไม่ใช่แค่ปลอมรายงานการประชุมโง่ๆแบบคนไม่มีกึ๋นข้อมูลชุดใหม่นี้ไม่เกี่ยวกับตอนแรก สิบสอง คน สิบสอง วัน หากคนเป็นนายกรัฐมนตรีมีพฤติการซ่อนเร้นอำพรางเช่นนี้ สังคมจะรับได้หรือไม่บรรดาสวที่เห็นดีเห็นงามจะยอมโหวตให้หรือไม่ อี พี นี้รวบมาจากการแฉเพื่อชาติให้กระชับขึ้น เนื่องจากเวลาผมเริ่มหมด เชิญสื่อมวลชนทุกสำนัก อังคารที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ เวลาบ่ายโมงสถานที่เดิม ปูเสื่อรอเลยครับ ถึงใจพระเดชพระคุณเหมือนเดิม รับประกันยี่ห้อชูวิทย์